สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะจ้ะบ่ว่า FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะที่มาซอยเบิ่งคลิปซอยเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ามื้อนี้แอดกสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะงวดประจำวันที่ 26 เดือน 7 2564 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เราก็มาเบิ่งผลกันเลยเนาะจ้ะ ผลที่ออก 177509 เนาะ 509 3 ตัวเนาะจ้ะ 3 ตัวกะหลุดเนาะจ้ะเนาะบ่มี มีแต่ 530 เนาะ ถ้าเป็น 590 ก็จะได้โตดเนาะจ้ะ นี่ก็คือหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ เก่านี่ตารางวันมีเนาะจ้ะ 09 บนเนาะ 09 บน เข้าตัวรูดวิ่ง 0 เนาะจ้ะ 09 ก็มาเนาะจ้ะเนาะ ตรงๆเนาะ ล่าง 75 75 75 ก็เข้าเด่นหาฟันหาเนาะจ้ะ เด่น 5 รูดวิ่ง เข้าตัวกลับเนาะจ้ะ 57 เนาะ 57 09 17 ล่างเนาะจ้ะ 17 ล่าง บางพื้นที่เพิ่นก็เล่นเนาะจ้ะ 17 ในเลข 6 ตัวเนาะ ก็มาเนาะจ้ะ ในชุดกันตรงๆเนาะ 17 ส่วนในตารางวัน 1 ก็มาเนาะจ้ะ 7 ก็มาเนาะ สรุปเนาะจ้ะ เข้าเด่น 5 0 รูดวิ่งฟัน 5 ส่วน 2 ตัวตัวเจาะเนาะจ้ะ 57 09 17 มาเมดเนาะจ้ะเนาะ มาใน 6 ตัวนี่ก็คือมาเมดแล้วนะจ้ะ ส่วนในตารางวัน 917 นะจ๊ะ 917 มานะจ๊ะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีนะจ๊ะ ยินดีกับผู้โชคดี ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันแนวทางหน้าเนาะ เพื่อมีแนวทางดีๆก็สิมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุคนเนาะจ้า ร่ำๆรวยๆ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ